นี้ก็หนึ่งพันนะครับเพื่อนๆ
เหมาะจริงๆนะครับสวยจริงถ้าเก็บเป็นการงานวัดจัดสร้างนะครับ อันนี้คืองานวัดจัดสร้างนะครับ อันนี้ก็คือกดให้
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก คิดถึงน้ำดื่ม คิดถึงแบทเทิลไทย น้ำดื่มสะอาดมีคุณภาพได้มาตรฐาน สวัสดีเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าวัดหรือเปล่า นี่ครับ วันนี้มาตรงวันอาทิตย์นะครับ มาตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมพาเพื่อนๆมา งานพุทธาภิเษกนะครับ แล้วก็ทางวัดก็เปิดให้จอง แล้วก็ มารับวัตถุมงคลนะครับ แต่ไม่รู้ว่า เหรียญรุ่นใหม่ ทางวัด เอามาวางให้เช่าบูชาหรือยังนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่วัดนะครับ วันนี้ทางวัดก็ได้นำรูปหล่อของหลวงปู่โต๊ะ มาให้ส่งน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า วัตถุมงคล ทางวัด เอามาปล่อยเช่าบูชาหรือยัง
มือสวยครับ รูปชัดเจนข้อมือเป็นข้อมือครับแน่นๆทุกอย่างครับ นี่ครับ
นี่ครับทางวัด มาวางให้เช่าบูชาแล้วนะครับ
ความสวยความสวยงามของความสวยของของบล็อกนะครับก็จะชัดเจนทุกอย่างเลยครับ โดยความแตกต่างจาก
นี้สองพันแปดนะครับ
จัมโบ้สองนะครับนั่นคือตรงยันนะครับ
เก้านิ้วเหลืออะไร
ยันนะ
สองพันแปดร้อย
อันนี้เป็นยันนะเศรษฐี
เก้านิ้วทอง
นะครับ
นี้เล็กๆรุ่นนี้จะมีสองสีนะครับพันแปดนะ
ยันนะเศรษฐีที่จะสังเกตได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ในส่วนในส่วนของสะดือนะครับก็
นี่ห้าร้อยนะครับ
ชอบอยู่แล้วผมอยากรู้ความเป็นแบบ
สังเกตได้มันจะมีจุดพรางตัวก็คือจะมีแปะพรางตัวต้น
ความเรียวไง
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เนี่ยตอนแรกก็คุยกับพี่หยามก็มาดีแล้วแหละ
ดูรูปหล่อกันนะครับ นี้พันแปดนะครับ
ราคาเหรอ
นี้พันแปด
จำนวนดิผมไม่อยากรู้ผมได้มาแล้ว
ถ้าเนื้อนี้เท่าไหร่เหรอครับ
อ่าสามร้อย
นี้สามร้อยนะครับ นี้
ขายได้ไงอ่ะ
นี้พันแปดนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ
บ้านแล้วขึ้นเดี๋ยวเตรียมมิถุนายนนี้อุ้มพระเข้าบ้านแล้ว
เจ็ดพันห้าครับ
รูปหล่อนั้นเจ็ดพันห้านะครับ
ผมก็หาอุ้มเมียออกจากบ้านได้
นี่ห้าร้อยนะครับนี้ห้าร้อย เป็นเหรียญกลม
อันไหนครับ อันนี้
อันนี้ห้า
อันนี้ห้านิ้ว
หนึ่ง
เก้านิ้วประมาณไหน
ฮะ
เก้านิ้วประมาณไหน
เก้านิ้วก็ประมาณองค์ข้างหลัง ข้างหลังมือ
หลังกล่องฮะ
ครับในตู้ในตู้ นั่นแหละประมาณเก้านิ้ว
นี้สองพันห้านะครับสองพันห้า
ไม่ใช่อันนั้นมันพระพุทธ
แล้วก็สี่ร้อยนะครับ
ราคาล่ะครับ สองหมื่นเจ็ดหรือไง
นี้หนึ่งพันนะครับ หนึ่งพัน
ใช่เก้านิ้วสองหมื่นเจ็ด
นี้สามพันนะครับ ราคา
เก้าพันหก
เท่าไหร่นะฮะ
แล้วก็มี
เก้าพันหกเก่งโอน
เป็นเนื้อผงนี้สามร้อย แล้วก็ห้าร้อยนะครับ
เก้าพัน
เอาละ
นี้แปดร้อย แปดร้อยแล้วก็สี่ร้อยนะ
ผมไม่บอกว่ามั่นกว่านี้ก็ อย่างพี่แล้วแหละ
นี่ไงก็ห้าพัน เจ็ดพัน เจ็ดพันห้า
ใครรับบอกรับได้เลย
นี้พันห้านะครับ
แปดพันหนึ่งร้อย
ได้เลยนะ
เก้าพันหกร้อย
นี้พันห้านะครับ
อืม
นี้สามพัน
ติ๊ก
ซึ่งตะกรุดทองคำของ
แล้วก็มี
เก๊โบราณไม่มีนะครับ
ไอ้ติ๊ก
ห้าร้อยนะครับ
เอาดิ
ห้าร้อยนี่พระปิดตามี
ถ้าไปเจอ ถือว่าเก๊นะครับเพราะว่าไม่ได้จัดสร้างหรือทำเสริมขึ้นมา
สีดำกับ สีนี้นะครับ แล้วก็มีหนึ่งพันนะครับ
ไม่ได้จัดสร้างหรือทำเสริมขึ้นมานะครับในรุ่นนี้
นี่หนึ่งพัน นี้พันห้า
คนได้ยิน
เผื่อใครชอบเป็นเนื้อเก๊
ไป
ราคาที่แตกต่างกันเพราะว่ามีตะกรุดนะครับ
เนื้อเกสรนะครับ
นี่มีตะกรุดตรงนี้นะครับมีตะกรุดตรงนี้
นี่เลย ผ่าแล้วหนึ่งดอกนะครับเนื้อ
ไป
นี่จะหนึ่งพันอันนี้พันห้า
เกสร
นี่มันรู้ดูก็รู้เลยว่าใครนักเลงที่นี่
แล้วก็มีสามพันนะครับ
พระสยาม
นี่ครับสามพันจะมีตะกรุดนะครับ
นี่นี่สู้ทางนี้ได้เหรอ
อ๋อนั้นยังไม่เสร็จ
ก็มีห้าร้อยนะครับ
ขึ้นลายแล้ว
นี่หนึ่งพัน
พี่พี่เสก็มีเหรอ
นี่ห้าร้อยนะครับ
เนี่ยเขาสั่งชื่อไว้ที่โต๊ะแล้วเนี่ยเลเซอร์ไปแล้ว
ราคา พระปิดตาจะแตกต่างกันก็ตรงที่มีตะกรุดนะครับมีตะกรุด มีตะกรุดฝังก็จะราคาสูง
เป็นผมไม่สวยว่าแล้วที่นั่งอยู่เนี่ยไม่ได้ทำงานเหรอครับ
ถ้าไม่มีตะกรุดอย่างนี้ก็ห้าร้อยเองนะครับนี่ห้าร้อย
แจ้งกันเข้ามาได้
อย่างที่แขวนหน้ารถนี่ไม่มีแล้วเนอะ
ก็มาเช่าบูชากันได้นะครับ มาเช่าบูชากันได้ทางวัด
ไปไหว้พี่เส ต้องไปเบิก
ทางวัดได้มาวางให้ปล่อยเช่าบูชาแล้วนะครับสำหรับวัตถุมงคลรุ่นใหม่นะครับนี่
กำลังจะไปเหมือนกันแต่แค่ขาย
วัตถุมงคลรุ่นใหม่มากันได้นะครับ ส่วนวัตถุมงคล รุ่นเก่าก็ยังอยู่นะครับ
รอกูทั้งนั้นแหละมึงเอาไปแล้วเหรอ
ก็ยังมีอยู่นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่านี่ นี่
เออ
มีตั้งแต่หนึ่งพันมีห้าร้อยนะครับ
พี่เม้งไปไหนอะเนี่ย อ้าวโอ้โห นั่งไปสั่งอาจารย์
นี่ล็อกเก็ตนี่สวยมากนะครับล็อกเก็ตนี่
นี่
หมื่นห้านะครับ
โชว์หน่อย ครัวไปผมไปทำมาแต่ผมไปทำครัวสแตนเลส
ไปสั่งทำเหรอหรือว่าซื้อสำเร็จ
สั่ง สั่งสั่ง
นี้เหรียญละหนึ่งพันนะครับพันห้าหนึ่งพันนะครับ
สั่งทำ
เนื้อชนวนหน้ากากเงินนะครับ
ดูเลื่อนดินี่
หนึ่งพันนะครับไม่ใช่พันห้านะครับ
สแตนเลสข้างในหมดเลย
แล้วมึงใช้สามศูนย์สี่ป่ะ
สามสี่พี่ ทำมาสั่งมาไปเขียนแบบให้เขาเขียนแบบแล้วส่งไปให้เขาหมด
อยู่ที่ไหน
นี่ครับเพื่อนๆคนก็มาเช่าบูชาไม่ได้ขาดสายนะครับ แต่ถ้า เพื่อนๆคนไหนอยากมาเช่าวัตถุมงคลรุ่นใหม่ ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับนี่อยู่ด้านนี้นะครับ ราคาก็ อย่างที่ผม ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินก็เหรียญแบบนี้ก็จะพันแปด เนื้อทองแดงนั้นก็สามร้อยนะครับแล้วก็มี เนื้อนี้ก็ห้าร้อยนะครับ
ดูตรงนี้ก็ได้ รุ่นบูรณะ
ส่วนราคา ส่วนราคาพระปิดตาก็อยู่ที่ ฝังตะกรุดนะครับ ฝังตะกรุดก็จะราคา แตกต่างกันนะครับนี่ นี่อย่างนี้ครับ
ก็ในส่วนของ
นี้สามพันนะครับนี่พันห้านะครับ
เนื้อเกสรหลังยัน จะเป็นหลังยันนะเหมือนกัน
นี่ถ้า
นะครับ
ไม่มีตะกรุดอย่างนี้ก็ห้าร้อยนะครับนี่
อันนี้จะออกจะแตกตานิดนึงตรงคำว่าฮี
นี่ห้าร้อย
ไงลูกไปโคแขวน
นะครับจะออกตรงฮีนะครับเพื่อที่จะให้เป็นจุดแตก
นี่อย่างนี้ก็หนึ่งพันนะครับเพื่อนๆ
เหมือนที่กูบอกมันอยู่สามสี่ มันเงาอันเดียวเลย ของการงานวัดจัดสร้างนะครับ เบียร์บอกเมื่อกี้มันบอก นี่คืองานวัดจัดสร้างนะครับ
หลังจากผมพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคล รุ่นใหม่ของ ทางวัดประดู่ฉิมพลี ที่สร้างใหม่นะครับตอนนี้ก็ เพื่อนๆก็มาเช่าบูชากันได้นะครับ เพราะว่าทางวัดก็ได้มา วางให้เช่าบูชาแล้วนะครับทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับแต่วันนี้ผมก็จะเน้นไปถ่ายรุ่นที่สร้างใหม่ให้ชมนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละ ก็ถ้าฝังตะกรุด ก็จะอีกราคาหนึ่ง ถ้าไม่ฝังก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับ แตกต่างกันแล้วแต่กำลังของเรานะครับ เพื่อนๆก็มาเช่าบูชากันได้นี่ครับ คนก็มาขอพรกันเยอะเลยครับวันนี้นี่องค์หลวงปู่โต๊ะนะครับ รูปเหมือนท่านนะครับ คนก็มาไม่ได้ขาดสายนะครับเพื่อนๆมากันได้นะมาเช่าบูชากันได้ นี่ก็เป็นตู้ใส่ บริขารหลวงปู่โต๊ะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ